พี่เข้มอยากให้เพื่อนๆฟังให้ครบนะครับ ถึงการใช้ passion intimacy และ commitment เพราะว่าเราขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้เลย มันจะทำให้การผูกมัดจิตใจของคนที่เราจะจีบ เราจะอยู่ด้วย เราอยากได้เขาเป็นแฟนน่ะ มันกระท่อนกระแท่นแล้วมันมีโอกาสจะล้มเหลวได้สูงนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ฟังเรื่อง passion ไปฟังวิธีเพิ่มเสน่ห์ด้วยการเพิ่ม passion ให้ตัวเองก่อนนะแล้วเราค่อยมาเพิ่มเสน่ห์ด้วย intimacy นะครับ อะไรล่ะที่ทำให้เรากับคนคนหนึ่งผูกใจกันอย่างเหนียวแน่น คือ intimacy อะไรล่ะที่ทำให้เมียหลวงชนะเมียน้อยได้นะบางทีหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเมียน้อยมันสดกว่ามันใหม่กว่ามันสาวกว่าใช่ไหมแต่ลืมไปว่าตัวของเราเองอะกว่าที่แฟนของเราจะมาเป็นแฟนของเราอะเขามีความผูกพันนะ ระยะเวลาที่มันผ่านมาหลายๆปีที่เราคบกันมาเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราได้เติมสิ่งดีๆให้กันและกัน มันเป็นเพราะว่าเราเป็น safe zone ให้กันและกันนะครับ แล้วเราจะผูก intimacy ยังไงได้บ้างนะลองมาฟังดู วิธีที่1นะครับ คุณฝึกเป็นนักฟังที่ดีได้ไหมคุณทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตัวของพวกเขาเองเป็นคนที่สำคัญ ตัวคุณเองจะโคตรมีเสน่ห์ สมมติว่าคุณไปเจอใครสักคนหนึ่งไปเจอผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ที่คุณแอบรักแอบชอบคนหนึ่ง บางคนจะพยายามทำตัวเองให้ดูดี ซึ่งก็ไม่ผิด เพราะว่าถ้าเราทำตัวเองให้ดูดีปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนอื่นจะมี passion กับเรา แต่ว่าเวลาที่เราไปเดทกันอะคนที่ดูมีเสน่ห์ขนาดนี้สนใจเรื่องของเธอนะ อีกฝ่ายหนึ่งจะโคตรรู้สึกดีเลย ดังนั้นการที่จะทำให้ใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมีความสำคัญกับเรา คือการเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่การไปพูดคนเดียว อย่างบางคนเนี่ยทำผิดเวลาไปเดทอะคุยแต่เรื่องตัวเอง พูดแต่เรื่องตัวเอง พออีกฝ่ายหนึ่งจะอ้าปากพูดปุ๊บ เราก็เปลี่ยนเรื่องโยงมาเป็นเรื่องของเรา เราจะกลายเป็นคนที่น่าเบื่อทันทีเลยนะ แต่ในที่นี้พี่เข้มขอ disclaimer ไว้ก่อน เพราะว่า <coughs> บางคนเนี่ยไปเดทกับคนที่ไม่ค่อยพูด บางคนไปเดทกับคนแบบผู้ชายแบบจืดๆนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผู้หญิงแบบยิ้มๆเงียบๆติ่มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยเราเองอาจจะต้องเป็นนักพูดที่สามารถกระตุ้นให้เขาพูดออกมาได้ โดยไม่บีบบังคับใจเขา introvert จัดๆอย่างเงี้ยเรากระตุ้นให้เขาพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวของเขาออกมา โดยไม่บังคับจิตใจเล่าก็ได้ไม่เล่าก็ได้ แต่เล่าก็พร้อมฟัง แต่ถ้าไม่เล่าไม่เป็นไร เราก็จะพาเธอไปพบกับอะไรดีๆ จะบอกเล่าเรื่องดีๆให้ฟัง ถ้ามีโอกาส จะเล่าอีก นะมีทักษะการเล่าการนำเสนอ เล่าก็อาจจะไม่ต้องเล่าแบบว่าหมด แต่ว่าอีกวันนึงก็อาจจะเล่าแล้วมีเพิ่มอะไรเล็กๆน้อยๆเหมือนดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ นึกออกไหมเนี่ยคือการเป็นผู้พูดที่ดี แต่ว่าคุณจะต้องฝึกเป็นนักฟังที่ดีเพราะคนส่วนใหญ่มักจะอยากพูดเรื่องตัวเอง แล้วก็เวลาที่เขาพูดเนี่ยโดยเฉพาะกับคนพูดน้อยเนี่ยถ้าเขาได้มีโอกาสพูดปุ๊บพยายามอย่าไปแทรกนะให้เขาพูด ของเขาออกมาให้หมดเลยไม่ว่าจะดีไม่ดีเราจะเป็นผู้ฟังฟังโดยไม่ตัดสิน แล้วคุณจะเป็น safe zone ของเขา ข้อที่2นะครับฝึกใช้สายตาให้เป็นการสบตาอย่างเป็นธรรมชาติแสดงให้เห็นถึงความสนใจแล้วก็การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณเชื่อมโยงทางความรู้สึกเชื่อมโยงทางอารมณ์ เชื่อมโยงทางประสบการณ์ก็ได้นะ ดังนั้นนะครับให้ไปฝึกจ้องตาแต่ว่าเวลาจ้องตาเนี่ยคุณก็อย่าไปจ้องเขม็งแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้นะจ้องแบบคาดคั้น ให้พยายาม ทำอย่างอื่นบ้างสมมติว่าคุณกินข้าวคุณก็ตักข้าวกินแล้วพอเวลาเขาพูดปุ๊บก็เงยหน้าขึ้นมา มองสักหน่อย เงยหน้าขึ้นมาคุยกับเขาสักหน่อย อันนี้คือการใช้สายตาให้เป็นนะครับ ข้อที่3นะครับทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจ หลีกเลี่ยงการตัดสินคนอื่น เปิดใจและให้พลังงานด้านบวกพลังงานที่ดีเสมอๆ วิธีที่ทำให้คนรอบข้างรีแลกซ์นะ <coughs> คือการหลีกเลี่ยงการตัดสิน เช่นถ้าคนหนึ่งเขามีปัญหาชีวิตกับพ่อแม่เขา เราไปตัดสินเขาอะโอ๊ยเนี่ยไปทำอย่างนี้ได้ไงไปทะเลาะกับพ่อเนี่ยไปโอ้โหไปพูดอย่างนี้นี่แย่มากเลย เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เขาเจออะไรมาบ้างเพราะบางคนเนี่ยครอบครัวพ่อแม่เขาก็ไม่ได้น่ารักกับเขานึกออกไหม แล้วเราก็ไปบีบบังคับให้เขาเนี่ยต้องเป็นนั่นเป็นนี่ ในสิ่งที่เขาเจ็บปวด โดยที่เรา ไม่ได้เข้าใจเขาจริงๆมันแปลว่าเราเข้าใจในเชิงเหตุผลแต่เราไม่มีเอมพัตตีที่จะเข้าใจที่จะโอบกอดในเชิงอารมณ์ในเชิงจิตวิญญาณ พี่เข้มจะบอกให้ว่าคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจเวลาอยู่ใกล้เราเนี่ยจะได้เปรียบนะ แล้วก็ไลฟ์โค้ชชายแท้เนี่ยจะไม่สอนแบบนี้ นะเขาจะสอนประมาณว่าแบบเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งได้ถ้าผู้หญิงให้ก็เอาฟรีๆอะไรแบบเนี้ยพวกนี้เยอะมากในตลาดตอนเนี้ย มันเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่เข้มมีไฟในการทำช่องนี้นะเพื่อที่จะออกมา พูดในสิ่ง ที่ควรทำจริงๆดังนั้นเราให้ความสบายใจเขาด้วยแต่อย่าลืม มันต้องให้คู่กันกับข้อแรก ข้อแรกคือไม่ใช่ข้อแรกของหัวข้อนี้นะครับข้อแรกคือเรื่อง passion เราต้องทำให้เกิด passion ด้วยและทำให้เกิด intimacy คู่กันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับทำให้เขาสบายใจนะครับหลีกเลี่ยงการตัดสินแล้วก็ให้พลังงานที่ดีแต่คือไม่ใช่แบบไปอวยเขาแต่บางคนเข้าใจผิดว่าให้พลังงานที่ดีแปลว่าเราต้องชมเขาทุกอย่างใช่ไหม ยุส่งใช่ไหม ทำเลยตบมันเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่คือพลังงานด้านดีจริงๆเหรอในขณะเดียวกันเราเองก็ คือคนส่วนใหญ่ไม่ A ก็ B ไม่นรกก็สวรรค์ไม่ขาวก็ดำก็จะคิดแบบนี้ ซึ่ง พี่เข้มจะให้เทคนิคตรงนี้ หลีกเลี่ยงการตัดสิน และเป็นผู้รับฟัง วิธีทำก็คือถ้าสมมุติว่าเขาแบบกำลังหึ่มๆกำลังโกรธกำลังเกลียด ใครสักคนหนึ่งอยู่อาจจะเป็นคนในครอบครัวเขาแทนที่เราจะไป บอกเขาว่าให้ทำอย่างนั้นให้เลิกทำอย่างนี้ ให้พยายามฟังอ่ะให้พยายามฟังให้มากที่สุดแต่ตรงนี้วิชาตรงนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลึกแม้กระทั่งนักจิตวิทยาการปรึกษาหรือนักจิตบำบัด เขาก็ยังต้องฝึกเป็นปีๆเลยเชื่อไหมไอ้เรื่องแบบเนี้ย ในตำรามันอาจจะเขียนมานิดนึงแต่เวลาฝึกจริงๆอ่ะต้องเก็บเคสเยอะมากถึงจะได้คุณสมบัตินี้นะครับ ดังนั้นลองเปิดใจใช้คำถามนำ แล้วเธอคิดว่าถ้าเกิดว่าเธอทำสิ่งนั้นมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างถ้าเธอไม่ได้ทำสิ่งนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเราไม่ตัดสินใจให้นะแต่เรายินดีที่จะฟังแล้วก็ ดูวิธีคิดของเธอให้มันรอบด้านอ่ะยินดีที่จะอยู่ด้วยตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเพราะว่ามนุษย์ปกติแล้วจะเป็นคนใฝ่ดี นะครับ จะเป็นคนใฝ่ดีและเขาอาจจะแค่ต้องการกำลังใจนะครับบางคนอาจจะชอบให้คำตอบคนอื่นโดยใช้หลักเหตุผลซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ว่า พี่เข้มอยากจะเปรียบเทียบจิตใจของมนุษย์อะเวลามันมีปัญหา มันเหมือนเอาน้ำหวานอะมาเทที่โต๊ะทำงาน คนที่แก้ปัญหาอย่างเดียวเนี่ยก็เหมือนกับ เอาคีย์บอร์ดมาตั้งทับ แล้วก็พิมพ์งานของเธอให้เสร็จซะ งานของเราก็เสร็จ แต่โต๊ะยังเหนียวอยู่มดก็จะขึ้นสกปรกด้วย ในขณะเดียวกัน จะดีกว่าไหมถ้าเราอาจจะเช็ดสักรอบนึงเติมน้ำสักนิดนึงให้ ละลายน้ำตาลอ่ะแล้วก็เช็ดอีกรอบนึง ซับเอาอารมณ์ออกไปก่อนนะน้ำหวานที่ทำหกที่โต๊ะก็เปรียบเสมือนอารมณ์ของมนุษย์ซับมันออกไปก่อน แล้ว งานตรงนี้จะทำหรือไม่ทำแล้วแต่เธอ โดยส่วนใหญ่เขาก็ทำหรือบางคนเขาก็ไม่ทำแต่เขาไปทำอย่างอื่นที่มันดีกว่าที่มันเท่ากันหรือดีกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา อันนี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับลองเอาไปคิดดูนะว่าเราอยู่บนโลกเราทุกวันนี้ มันเต็มไปด้วยการตัดสิน ในจิตของมนุษย์นะถ้าเป็นทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์เขาจะมี id ego super ego ใช่ไหม เขาจะมีภูเขาน้ำแข็งด้วยคือเป็น conscious subconscious แล้วก็ unconscious จิตใต้สำนึก เราพยายามจะแก้ด้วยเหตุผลน่ะ มันคือการทำงานกับจิตสำนึกอย่างเดียวนะครับ แต่บางทีไอ้เรื่องของอารมณ์เนี่ยเราต้องซับออก นะ ดังนั้น มันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ เธออย่าใช้อารมณ์สิอย่างเงี้ย แปลว่าเรากำลังสอนให้เขาเก็บกด เราจะได้เปรียบคนอื่นนะ ถ้าเกิดว่าเราทำให้คนรอบข้างสบายใจได้ แต่ถ้าข้อนี้มันยากไปไม่เป็นไร ค่อยกลับมาเพิ่มข้อนี้ในภายหลัง คุณก็ยังคงเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ได้นะ เพราะข้อนี้พี่เข้ม สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนมามันยากจริงๆ ยอมรับนะว่ามันยาก สำหรับคนที่เรียนมาแล้วพี่เข้มก็ยังคงยืนยันว่ามันเป็นทักษะที่ ไม่ง่าย แล้วคุณต้องฝึกเป็นปีนะครับ ข้อต่อไปเพิ่มเสน่ห์ด้วยความจริงใจนะครับ ไม่ต้องเฟก เป็นคนในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น แต่ให้พัฒนาให้ตัวคุณเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองนะครับ คุณจำเป็นต้องรักตัวเองก่อน นะ คนที่มี intimacy สูงนะครับ จะเป็นคนที่คนอื่นเนี่ยไว้ใจนะครับ แล้วก็อยากเปิดใจคุยด้วย เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้และปลอดภัยนะครับ คุณเป็น safe zone แต่อย่างที่พี่เข้มย้ำ ถ้าคุณมี intimacy อย่างเดียว แล้วคุณไม่ได้เพิ่ม passion เลย อีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่า เออ คุณ ก็ดีนะ ก็เป็นพี่ชาย เป็นน้องชาย เป็นคนในครอบครัวอบอุ่น แต่ก็เป็นคนในครอบครัว ไม่ได้เป็นแฟนอ่ะ <laughs> เป็นพี่เป็นน้องดีกว่าอย่างเงี้ย อย่าลืมกลับไปเพิ่ม passion ด้วย ในข้อแรกที่เราคุยกัน นะสำคัญมันต้องทำคู่กัน อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปข้อที่ 3 กันนะ เรื่องของ commitment นะครับ